ต้นฉบับคลิปจากบากอนก็อตให้เสียงภาคไทยโดยคุณอันโดครับผม บ้าเอ้ยแค่เราแม่จนสเกะมันต้องทำกันขนาดนี้เลยหรือยังไง นี่ขนาดเราหลบหนีมาถึงอิตาลีแล้วนะไอ้พวกโจรสตาร์นั่นมันยังจะตามมาถึงที่นี่อีกเหรอแย่แล้วทำไงดีคิดสิคิระคิดสิ
จะว่าไปพนมก็มาจากญี่ปุ่นนี่ไม่รู้เรื่องนี้ละ
เออไม่รู้เลยครับคือพอดีผมเป็นคนค่อนข้างบ้างานก็เลยทำแต่งานแล้วไม่สนใจอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแบบไม่สนใจอะไรเลยนะแบบไม่สนใจเลยจริงๆนะ
จะย้ำทำไมตั้งหลายรอบเนี่ยลุงรู้แล้วอ๋อเป็นคนบ้างานเองเอ้ยแต่ก่อนลุงก็เป็นคนบ้างานเหมือนกันนะลุงทำงานไปกินเลี้ยงกับลูกค้ากับมึกเมียลุงมันก็ด่าทั้งๆที่ไปทำงานเลี้ยงลูกค้าแท้ๆ
<laughs> อ๋ออย่างนี้นี่เอง อืม เฮ้ยไอ้แก่นี่เมื่อไหร่มันจะหยุดบ่นเรื่องเมียเนี่ย
นี่ละนะชีวิตลูกผู้ชายเราทำงานโดนด่ากลับมาเมียบ่นจะว่าไปเธอก็มาจากเมืองโมริโอโจนี่ลุงก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่งที่นู่นมันชื่อโจสเกะนะ
โจสเกะไอ้นี่มันพ่อของโจสเกะแล้วเนี่ย
ตอนมาตัวเล็กๆมันน่ารักมากเลยนะตอนนี้มันก็อาศัยอยู่กับแม่ของมันที่เป็นเมียน้อยลุงอยู่ในเมืองโมริโอโจนั่นแหละเองรู้จักไหม
เชี่ยยิ่งกว่ารู้จักอีก
<laughs> อย่างนี้เองรู้จักหรอกนะงั้นเดี๋ยวเอาไว้วันไหนสักวันหนึ่งเรากลับไปที่นั่นด้วยกันไหม
ไม่ไปเว้ยไปกูก็ตายนะเฟ้
เฮ้ยไม่ได้คุยสนุกสนุกแบบนี้มานานแล้วจะว่าไปแล้วพนมอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวละ
ชิบหายแล้วไงเพราะฆาตกรเป็นชายญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่คนเดียวที่เพิ่งย้ายมาอิตาลีถ้าตอบว่าอยู่คนเดียวแล้วชิบหายแน่อย่างนี้ต้องไพ่ตายสุดท้าย
เอ้ยใครมากวนตอนเช้า ว่าไงมีอะไรให้ช่วยไหม
เออคือแบบนี้ครับคุณลุงพอดีว่าผมอยากรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมสักคนนะครับ
อ๋องั้นเข้ามาเลยเข้ามา
เฮ้ยรับบุตรบุญธรรมมันง่ายงี้เลยเหรอ
เอ้ายืนทำแสงเลเซอร์อะไร
อะไรกันเนี่ยทำไมสภาพเด็กถึงเละแบบนี้ไอ้ผู้ดูแลนั่นมันดูแลเด็กยังไงเนี่ยเฮ้ยแต่ช่างมันเราต้องโฟกัสเป้าหมายเราไว้ก่อนเราต้องรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมให้ได้เพื่อที่จะได้กลบข้อสงสัยที่ว่าเราเป็นชายหนุ่มจากญี่ปุ่นที่ย้ายมาอิตาลีและอาศัยอยู่คนเดียวถ้าเรากลบจุดนั้นได้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงอีกแล้วนี่คุณลุงพอมีเด็กที่อายุประมาณ สามสี่ ขวบบ้างไหม
เนะอ๋ออายุประมาณนั้นเหรอก็มีอยู่คนหนึ่งนะเป็นเด็กผู้หญิงผมสีชมพูมีชื่อว่าอาเนีย
หืม
สัมผัสนี่มัน
เด็กคนนี้น่ะเหรอ
ตัวนั่นมันตัวอะไรกันเนี่ยมีตัวอะไรแปลกๆโผล่มาจากด้านหลังคุณลุงด้วยน่ากลัวจัง นี่อันเนี้ยจะตายไหมเนี่ย
เป็นไงมั่ง
อืม
และเด็กคนนี้น่ะฉลาดมากเลยนะ
เด็กฉลาดอย่างนั้นเหรอแย่แล้วไงถ้าเกิดวันหนึ่งเด็กนี่จับสังเกตได้ว่าเราเป็นฆาตกรแล้วล่ะก็เราก็ต้องลงมือฆ่าเด็กนี่ยังเลี่ยงไม่ได้โถ่เฮ้ยโถ่เฮ้ยทำไมการเป็นฆาตกรมาถึงยากแบบนี้นะเนี่ย
ฆาตกร แต่นี่มันน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย
เป็นไงสนใจไหมเอาเด็กคนนี้เลยไหมล่ะ
เออเดี๋ยวผมขอดูเด็กคนอื่นก่อนแล้วกันนะ
แน่
หืม
ชื่อของหนูคืออาเนีย ตัวฉันนั้นอายุสี่ขวบพอดี ชอบกินถั่วมากที่สุด แต่ว่าฉันไม่ชอบกินแครอท
คุ้นๆนั่นน่ะ
หนูชอบเล่นเกม Among Us แต่หนูไม่ชอบเล่นเป็นผู้รอดชีวิต หนูชอบเล่นเป็น Imposter และชอบดูหนังสไปเดอร์แมน
เหมือนกูเป๊ะเลย
ชอบทั้งสไปเดอร์แมนจากค่ายหนังมาเวลและค่ายของโซนี่ โดยเฉพาะสไปเดอร์แมน Across the Spider-Verse สอง ซึ่งกำลังรอภาค สาม อยู่ ในตอนนี้แกได้รู้ความลับของฉันแล้ว <laughs> ต้องชอบมากแน่เลย
เฮ้ยนั่นหมอนกู
เอ้าทำไมดูท่าไม่ชอบเฉยเลยล่ะอะความคิดนี่มัน เอาแบทแมนมาลงหาพ่อเหรอ
เอาเด็กคนนี้
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่มเลือกมาตั้งนานแล้วก็มาเลือกเพราะเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
แล้วแล้วในที่สุดคีระก็สามารถหาลูกสาวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว